แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีที่ผ่านไป พอถึงปีเราก็นึกถึงความตายว่าเอ้ยแล้วเราจะอยู่อีกนานเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราต้องมาสรุปความดีของเราสรุปเพื่อเตือนตัวเองว่าเรานะ1 ปีแล้วเนี่ยมีความดีอะไร มีความบกพร่องอะไรไอ้ความดีของเราเนี่ยที่เราทำเนี่ยมีเรี่ยวแรงทำเนี่ยเพราะข้าวชาวบ้านที่เลี้ยงเรานะญาติโยมตักบาตรให้เราสบงจีวรที่เราใช้สอยต่างๆนี่ญาติโยมถวายเรามันต้องบอกให้ญาติโยมเขารู้นะว่าเราได้แก้ไขตัวเราเองหรือทำความดีอะไรมาได้มั่งเนี่ย สรุปให้ได้ว่าเราได้ทำอะไรมามั่งได้ข้อคิดได้ความดีอะไรมามั่ง ปีนี้ครบ80 ปีของหลวงพ่อจึงได้เขียนหนังสือวันเกิดขึ้นมาในเรื่องของการทำหนังสือวันเกิด ได้พยายามทำมาตลอดเลยเป็น10 ปีแล้วยิ่งไปกว่านั้นตลอดปีเนี่ยหลวงพ่อเทศพวกเรามาเนี่ยนะวันนี้เดือนสุดท้ายช่วยบอกหลวงพ่อหน่อยไอ้อะไรที่หลวงพ่อทำไม่เข้าท่าเนี่ยนะ11 เดือนที่ผ่านมาหลวงพ่อเป็นกัลยาณมิตรให้กับพวกเราเดือนที่12ช่วยเป็นกัลยาณมิตรให้หลวงพ่อหน่อยอยากจะให้คนอื่นเป็นกัลยาณมิตรแล้วก็อยากจะเป็นกัลยาณมิตรให้คนอื่นไปพร้อมๆกันด้วย ก็ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา คือสัจจะต่อความดีอานุภาพพลิกโลก
ร่วมพิมพ์หนังสือธรรมะเป็นธรรมทาน สัจจะต่อความดี อานุภาพพลิกโลก ร่วมกองทุนจัดพิมพ์หนังสือได้ที่ห้องรับบริจาค อาคารร้อยปีคุณยาย โทร 02 831 1650 081 491 4990